พลตรีอโนไทยชัยมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ร่วมกับภาคีเครือข่ายหน่วยงานกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในจังหวัดลำปางนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนประชาชนจิตอาสาที่จังหวัดลำปางค่ะร่วมกันทำแนวกันไฟ รอบผืนป่าดอยพระบาทเขตอุทยานแห่งชาติเขลางบรรพตอำเภอเมืองขนาดความกว้างไม่น้อยกว่าสามเมตรให้ยาวต่อเนื่องและเชื่อมต่อถึงกันตลอดแนวผืนป่ารวมเป็นระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตร ขณะเดียวกันนะคะก็ได้ร่วมบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยการนำเศษใบไม้กิ่งไม้มาบดอัดเป็นก้อนเพื่อจำหน่ายให้กับโรงงานพลังงานทดแทน และนำเศษใบไม้บางส่วนนำมาบดย่อยเพื่อไปทำเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ในป่า กิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจกันของหน่วยทหารและประชาชนในการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนต่อไปค่ะ ไปต่อกันที่